สวัสดีครับ เมื่อกี้พอดีมี ช่างเอโทรสวนเข้ามานะครับสัญญาณก็เลยหลุด จะไลฟ์ต่อมันก็เกินเวลานะครับ เอาว่าสรุปนะครับว่าเดี๋ยวรอ FC เข้ามาก่อนนะครับตอนนี้เพิ่งกลับเข้ามาจาก200กว่าเพิ่งกลับเข้ามาได้20กว่าคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไลฟ์ต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกระจายข่าวว่าวันนี้นะครับ ถ้าการบริหาร โดยรวมทั้งประเทศไทยและพัทยายังเป็นแบบนี้ แล้วการปิด การเปิด ขยับออกไปอีก คนแจกยังแจกไหวไหม พวกเราที่ไม่เคยไปขอรับของแจก วันหนึ่งเราต้องออกไปรับไหม เฮ้ยเราจะทำยังไงเริ่มหายใจไม่เต็มปอด ไม่ได้เป็นโควิดนะ แต่พูดแล้วพูดเองก็แม่งก็เครียดเองอะ ถามว่าใจผมอยากให้เปิดวันที่1ไหมผมก็อยากให้เปิด แต่มันไม่มีใครกล้าไงเป็นวีรบุรุษไง มาบอกว่าเปิดเลยผมรับผิดชอบเอง เพราะว่าคนกลัวว่าถ้าติดขึ้นมาแม่งก็จะแบบ โดนด่ายันเจ็ดชั่วโคตร แต่ถ้าถามผม เพิ่งเข้ามา58คนรบกวนกดไลค์กดแชร์จะได้พูดทีเดียวนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คนเพิ่งเข้ามาได้60เอง สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน เดี๋ยวผมพูดสรุปปิดท้ายแล้วเพราะใกล้ถึงที่หมายแล้ว นะครับ ที่พูดเนี่ยเพราะบอกแล้วว่าวันที่เราจะได้เปิดเนี่ย มันเลือนลาง จากที่เราดีใจกับวันที่1ดีใจกันสุดลิ่มทิ่มประตูเลยวันที่1จะมีการผ่อนคลายแล้วจะเปิดแล้วห้างจะเปิดแล้วนู่นจะเปิดแล้วนี่จะเปิดแล้ว ผมยังมองไม่เห็นเลยมันจะเปิดได้ยังไง ถ้าจะเอากำปั้นทุบขี้หมาเนี่ย มือมันก็เลอะขี้หมา แต่มันก็ล้างได้ แต่ถ้าไม่เอามือทุบขี้หมาเนี่ย ก็ลาตรีสวัสดิ์กันหมด กลับมาได้93แล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง จะทำยังไงต่อ จะเอาแบบไหน คือวันนี้ นะครับ ถ้ามันเปิดไม่ได้ มันก็คือเปิดไม่ได้ แล้วยิ่งบอกขอดูสถานการณ์ก่อนขอเลื่อนไปเป็นวันที่1 มิถุนาสมมุตินะครับ จะอยู่กันยังไง ผมอยากจะดูหนังหน้านะว่าเดือนพฤษภาเนี่ย จะมีใครแจกอะไรได้อีกเท่าไหร่ ปริมาณคนรับมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเหมือนตอนนี้ตรงเทพประสิทธิ์เนี่ย มีการแจกเงินสดเนี่ย เป็นไง มหาศาล ผมไม่คุยเรื่อง social distancing หรอกครับ ทำได้ทำ ทำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่มันหายไปไหนหมดล่ะครับ ตำรวจ ทหารอพปร เทศกิจ คนที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยหายไปไหนหมดครับ ทำไมไม่เข้าไปจัดล่ะครับ ยามบ้านเมืองปกติค้าขายผมเห็นไปปิดไปล้อมไปขอตรวจตำรวจมากันเต็ม เจ้าหน้าที่มากันเต็มเลย ค้าขายถูกต้องไหมมีใบอนุญาตไหมเปิดเกินเวลาไหม แต่เวลาคนก็จะแจกข้าว ไม่เห็นมาช่วยดูล่ะครับ ผมบอกแล้วไงครับนี่หมาหลุดออกมาแล้วนะครับพูดไปพูดมาหมาหลุดออกมาอีกแล้ว สวัสดีค่ะพี่เก่ง ควรเปิดได้แล้วค่ะ คนที่ทำงานมีเงินสามารถดูแลตัวเองกันได้ค่ะ นั่งรอแบบนี้ชีวิตอยู่ไม่ไหวแล้วค่ะทุก คือวันนี้นะถ้าแม่งกลับไปพูดเรื่องเดิมอ่ะ บอกมาเลยให้ปิดถึงวันไหน คนแม่งจะได้กลับบ้านนอกไปส่วนหนึ่ง มันจะได้ไม่รออะไรลมๆแล้งๆถามว่าถ้าประกาศชัดเจนว่าวันที่1ถึงเปิดได้มิถุนาอย่างเงี้ย ผมว่าคนกลับอีกเยอะ แต่วันนี้กลับก็ต้องเห็นใจเขาที่ปลายทางเขาก็ไม่อยากรับ ยิ่งบอกมาจากพัทยาด้วยเขาก็ไม่อยากรับ เขาไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนโรงเรียนจะเปิดนะไม่บอกว่าเปิดวันไหน กูก็บริหารไม่ถูกกูก็จัดการลูกกูไม่ถูก ลงมาถึงบริษัท ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดวันไหน พนักงานก็เตรียมตัวไม่ถูกเจ้าของก็ไม่รู้จะจ่ายเงินเดือนยังไง เจ้าของห้างบางห้างก็อยากจะให้เปิดชิบหายเลยเพราะกูจะเก็บค่าเช่า กูไม่สนหรอก มึงจะติดโรคไม่ติดกูไม่รู้อะกูจะเก็บค่าเช่า มันมีทุกมิติแหละครับบอกแล้ว เอาตำรวจ เอาข้าราชการ เอาหมอ เอาพ่อค้า เอาชาวบ้านระดับแรงงาน เอาเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแม้กระทั่งร้านตัดผมคุณเอามานั่งเรียงดิครับ เดี๋ยวผมเป็นพิธีกรให้ แล้วดูซิว่า5 นาทีแรกอะ แต่ละอาชีพ อยากได้อะไร หมอมันก็พูดเรื่องโรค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 อ่ะ เปิดไม่ได้นะ ไอ้นั่นไม่พอไอ้นี่ไม่ได้ระบาดชิบหายนะ ข้าราชการก็พูดน้อยหน่อยเลี้ยงเลี้ยงเพราะกูมีเงินเดือน ติดกูก็ได้หมื่น หายกูก็ได้หมื่น กูอยากจะรู้นัก ถ้าเดือนหน้าเนี่ยนะเงินเดือนข้าราชการแม่งเหลือ 50% ข้าราชการแม่งจะไปกระทรวงการคลังเหมือนแท็กซี่ เหมือนแม่ค้าขายอาหารตามตลาดไหม คุณได้ยินไหมแม่ค้าเขาพูดว่าไง เขาบอกว่าที่กูมากูไม่ได้อยากได้ 5,000 ที่กูมาเนี่ย กูขอร้องให้มึงเปิด กูจะได้ทำมาหากินกูจะมีรายได้กูไม่ได้อยากได้เงินจากรัฐบาลเนี่ยคุณได้ยินสองหูไหม เพราะความต้องการไม่เหมือนกันความต้องการไม่เท่ากัน คุณโซดาบอกผลักดัน5ข้อที่คุยกันเมื่อคืน ผมบอกแล้วไงบางทีคุณโซดามันก็ดันไม่ไหว เพราะภาครัฐเขาไม่ได้ขยับ เขาแจกอะไรพวกคุณบ้างหรือยังอ่ะ เราไม่ต้องคุยเรื่องประเทศไทยหรอกเอาพัทยาเนี่ยแจกอะไรบ้างยัง ข่าวแว่วๆเข้าหูว่าจะแจกข้าว 4 โมงเย็น จนถึงวันที่30 เมษา แต่ผมก็ยังไม่เห็นหรือเขาแจกกันแล้วผมก็ไม่รู้ เรื่องเงิน 1,000 เนี่ยผมเห็นนำร่องมีที่เดียวที่ชัดเจนคือเทศบาลบางละมุง คือโรงโป๊ะ ที่อื่นไม่เห็น ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างยังไม่มีอะไรต้องขอศึกษาข้อกฎหมายก่อนแต่ตอนนี้มีเงิน100 ล้านบาทจะเอามาให้พี่น้องประชาชน ทุย อุ้ย แม่ถุยเข้าหน้าตัวเองไง ไม่ได้ถุยให้ใครนะครับถุยตัวเองครับ ถ้ายังไม่พร้อมไม่ต้องประกาศ ถ้ายังสุ่มเสี่ยงการผิดกฎหมายไม่ต้องพูด ถ้าจะพูดออกมาเลยพรุ่งนี้ใครมีสำเนาทะเบียนบ้าน ที่พักอาศัยอำเภอบางละมุงพัทยา ผมจะจ่ายให้ครอบครัวละ 1,000 บาท แล้วพรุ่งนี้โอนเงินเข้าบัญชีเลยให้ทุกคนลงทะเบียนว่า คุณเก่งอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ นาเกลือเลขที่บัญชีอะไรโอนเงินเข้าบัญชีเลยตึ้ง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 จบ ไม่ต้องเห่าไม่ต้องหอนไม่ต้องพูดไม่ต้องโกหกไม่ต้องอ้างเรื่องประชุมไม่ต้องอ้างเรื่องกฎหมาย จบไหม ก็บอกว่าจะแจกแล้วมันติดอะไรอ่ะ ผมอยากได้ไหม1,000อ่ะบอกเลยไม่เอาไม่อยากได้ เฮ้ย แต่ผ่านไป3 วัน 5 วัน แม่งทีแรกบอกเปิดพฤษภาไว้กูไม่เอาไว้1,000เฮ้ยแต่ถ้าเปิด1 มิถุนา ตาเก่งลงทะเบียนคนแรกเลยเว้ย เอาเว้ย1,000ก็ยังดี เอาไว้จ่ายค่าโทรศัพท์ ความคิดยังต้องเปลี่ยนเลย ตอนนี้ผมพูดก็พูดเถอะดีอยู่แค่เรื่องเดียว คือแม่ง ประกาศเคอร์ฟิว ถ้าไม่ประกาศเคอร์ฟิวเหรอกูว่าไฟแดงแม่งก็หาย โจรขโมยแม่งบานน่ะ หม้อแปลงมิเตอร์วาล์วน้ำ ตอนนี้ปัญหาที่คนไม่รู้นะคนเก็บขยะเขาจะเลิกเก็บขยะแล้วนะ ขยะแม่งจะล้นเมืองนะ เพราะขวดเนี่ยแม่งเหลือโลละ5 บาทนะ กระสอบหนึ่งเนี่ยแม่งบางทีชั่งยังไม่ถึง2 โลเลยนะ หนึ่งกระสอบใหญ่เขาขายได้10 บาทเนี่ย เขาก็จะเลิกเก็บขยะนะผมจะบอกให้นะ ถ้ารัฐบาลไม่ลงไปเหลียวแลคนอาชีพพวกนี้บ้างเนี่ย อาชีพเก็บขยะเนี่ยนะพูดก็พูดนะดูน่ารังเกียจขยักขยงดูถูกเขาแต่คนพวกนี้คือฮีโร่ด่านหน้านะ แม่งล้วงเข้าไปไม่รู้กับเบื้องหรือเปล่าบาดมือล้วงเข้าไปไม่รู้เจอไม้จิ้มลูกชิ้นหรือเปล่าแม่งไม่รู้ ขยะที่มันลดที่มันทอนลงเพราะคนพวกนี้ก็ช่วยกันเก็บ เอาไปขายเขามีรายได้เลี้ยงชีพแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะ กระดาษลังแม่งจาก12 บาทตอนนี้เหลือ5 บาทกว่า กระดาษ A4 ก็เหลือไม่กี่บาท ผมบอกแล้วนะว่ามันไม่สนุกนะครับ ใช่ค่ะกลับบ้านนอก ไม่มีเงิน ยังไปเก็บผักได้ ก็โอเคอะกลับไปบ้านนอกกลับไปหาพ่อหาแม่ก่อนน่ะไปอยู่เขียงนาก่อนปกส.แจ้งว่างงาน ยังไม่ได้สักบาทอันนี้ปกส.ย่อจากอะไรอันนี้ไม่รู้นะ ถ้าเปิดแล้ว ไม่ค่อยมี คนมานวดเพราะกลัวติด อ๋อหมายถึงว่าร้านนวดนะครับก็ของธรรมดาผมบอกแล้ว ผับบาร์นวดคาราโอเกะเนี่ยตายหมดนะครับ อะไรที่ต้องโดนกันสัมผัสกันนะ โอ้ย จากเมื่อกี้ก็อารมณ์ดีๆนะอันนี้เครียดแล้ว ตัวร้อนเลย นี่ของขึ้นนะ แต่ชวนมา วิสัชนาเนี่ยก็คือว่า เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับการเปิด แล้วก็ไม่ได้ผ่อนผัน แต่สิ่งที่ทำอยู่ก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาเงินทองก็ไม่มีในระบบ พัทยาเป็นเมืองที่ต้องอาศัยการท่องเที่ยว มีคนส่งมาแล้ว ตึกคอมบอกเปิด1 พค คุณว่าเปิดได้ไหมล่ะ คุณว่าเปิดได้ไหมล่ะ ผมตักแค่นี้แหละ เปิดเพื่อเขาจะเอาค่าเช่าหรือเปล่า หรือเปิดเพราะว่าอยากให้มีการผ่อนคลาย แล้วเปิดแล้วจะมีคนเหรอ คนวันนี้ถ้าโทรศัพท์แม่งไม่เจ๊งจริงๆอ่ะมันไม่ซื้ออะไรหรอก เคสมันก็ไม่เปลี่ยน กระจกแตกมันก็ไม่เปลี่ยน ตอนนี้แม่งจะไปคือโทรศัพท์พัง แบตเตอรี่พัง จอมองไม่เห็น เปิดมาก็ราตรีสวัสดิ์ ค่าเช่าที่คุณต้องจ่ายล็อกเรา 60,000 เนี่ย คุณเก็บไว้ลูกให้เมียกินดีกว่า แล้วผมว่าเจ้าของห้างก็ไม่กล้าไล่คุณออกหรอก เพราะทุกคนก็เป็นเหมือนคุณนั่นแหละ เนี่ยวันนี้อยากหาที่หนีบไลฟ์สดดีๆที่มันปรับองศาได้ วิ่งแม่งจากพัทยาถึงชลบุรียังหาร้านซื้อไม่ได้เลย โอ้ย พระเจ้าชอตพระทอดกล้วย บอกเลยนะครับไม่มีความหวัง นี่ผมใกล้ถึง ห้างเซ็นทรัลชลบุรีแล้ว เดี๋ยวลงไปหาที่ไลฟ์สดสักอันหนึ่ง คืนนี้เจอกันสัก 3 ทุ่ม เดี๋ยวกินข้าวปรับอารมณ์อาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่าตกลงเราได้เปิดไหมวันที่ 1จะหาข้อมูลมาประกอบ32จังหวัดได้เปิดจริงไหม แล้วตกลงพัทยาจะได้เปิด1 พคหรือได้เปิด1 มิยอ หรือไม่มีแนวโน้มที่จะเปิดได้เลย มาสรุปกันคืนนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับคุยแบบเก่งภาคกลางวัน เดี๋ยวนี้มีภาคคืนพวกนอนไม่หลับพวกอยากระบายไม่มีละครดูมาดูตะเก่งไลฟ์สด นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะครับถ้าไม่ติดธุระอะไรจะพยายามมาชี้แจงแถลงไข นะครับว่าจะยังไงกันต่อนะครับ บางทีเราอาจจะบ่นบ้างว่าบ้างในส่วนของภาครัฐ อาจจะมีใช้คำพูดละเมิดกันบ้าง แต่ไม่มีเจตนาที่จะด่าว่าไม่มีเจตนาที่จะดูถูกไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายกัน แต่อยากให้ท่านขยับ ขยื่น ขับเคลื่อน วิธีการ ให้พัทยามันไปต่อได้ ไม่ใช่ everything jingle bell มันไปจบที่ปิด แล้วก็ปิด แล้วก็ปิด คุณลองไม่มีกินเหมือนชาวบ้าน เงินเดือนข้าราชการลองไม่ออกสัก2 เดือน ผมว่าคนที่อยู่ด่านหน้าที่เรียกร้อง ก็คือข้าราชการแหละครับ โปรดฟังเสียงประชาชนตัวเล็กๆ โปรดฟังเสียงทุกคน คนที่ไม่เดือดร้อนอย่างพวกคุณ มันก็คิดแบบพวกคุณ คนที่เดือดร้อนแบบพวกผมก็จะคิดแบบพวกผม นี่คือระบอบประชาธิปไตย ถ้ารับไม่ได้ก็ลาออกไปขอบคุณครับสวัสดีครับ